ที่ห้องประชุมอาคารศูนย์เรียนรู้โครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริ ตำบลบางลึก อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร พลเอก กัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี ประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้ พร้อมด้วยนายสมศักดิ์ เพิ่มเกษร รองเลขาธิการ กปร. และคณะอนุกรรมการ ลงพื้นที่จังหวัดชุมพร ติดตามผลการดำเนินงานและการบริหารจัดการน้ำ โครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการป้องกันและบรรเทาอุทกภัยเมืองชุมพรตามแนวพระราชดำริ เป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร มีพระราชดำริเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2540 เพื่อช่วยเหลือประชาชนชาวชุมพรที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย โดยให้เร่งรัดขุดคลองหัววังพนังตักที่ค้างอยู่ 1,460 เมตร ให้แล้วเสร็จภายใน 1 เดือน เพื่อลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต และได้พระราชทานทุนทรัพย์จากมูลนิธิชัยพัฒนาจำนวน 18 ล้านบาท ให้กรมชลประทานยืมไปดำเนินการก่อสร้างประตูระบายน้ำจำนวน 3 แห่ง และสามารถระบายน้ำได้ตั้งแต่วันที่ 2 พฤศจิกายน 2540 ต่อมาพระราชทานพระราชดำริเพิ่มเติมดังนี้ ให้พิจารณาก่อสร้างอาคารบังคับน้ำปิดต้นคลองและปลายคลอง ที่ขุดในบริเวณหนองใหญ่ เพื่อเก็บน้ำไว้ให้ราษฎรใช้ทำการเกษตรในฤดูแล้ง ปัจจุบันสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สำนักงาน กปร. และกรมชลประทาน ได้วางแนวทางในการเพิ่มประสิทธิภาพของโครงการอาทิ ขุดคลองระบายน้ำต่างๆ คลองผันน้ำคลองชุมพร ปรับปรุงขุดคลองระบายน้ำสายหลัก และก่อสร้างประตูระบายน้ำหาดแตง เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการกักเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้ง ระบายน้ำในช่วงฤดูฝน และช่วยพื้นที่เกษตรได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ต่อมาในช่วงบ่าย องคมนตรีได้เดินทางไปเปิดศูนย์ประสานงานการขับเคลื่อนและขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดชุมพร เยี่ยมชมนิทรรศการโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ณ ศูนย์ประสานงานศาลากลางจังหวัดชุมพร จากนั้นได้ติดตามผลการดำเนินงานโครงการสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำคลองหัววังพนังตัก อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลนาชะอัง อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร เป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรทรงรับไว้ เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2555 ตามที่นายคำนึงน้อยนาเวศราษฎรหมู่ที่ 3 ตำบลนาชะอัง อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร ขอพระราชทานโครงการพัฒนาแหล่งน้ำบริเวณคลองหัววังพนังตัก เพื่อช่วยเหลือราษฎรตำบลนาชะอัง ซึ่งประสบความเดือดร้อนขาดแคลนน้ำสำหรับทำการเกษตร ทั้งนี้สำนักงานกปร. ได้ประสานให้กรมชลประทานก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบท่อส่งน้ำ ซึ่งจะสามารถส่งน้ำสนับสนุนการอุปโภคบริโภคให้ประชาชนจำนวน 450 ครัวเรือน และพื้นที่การเกษตรจำนวน 3,000 ไร่ ให้สามารถทำการเกษตรได้อย่างเพียงพอตลอดปี